สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ที่ Central world ชั้น เจ็ด นะครับ วันนี้คุณพ่ออยากทานเนื้อมากก็เลยมาเจอร้านเทพนครนะครับ อยู่บนชั้น เจ็ด ของ Central world นี่คือเมนูที่เรามาดูกันนะฮะ เนื้อน่าทานมากออกแดงๆ โอ้โห นี่ครับ ในส่วนของเนื้อที่เราสั่งมานะครับ เป็นหม้อไฟครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเอ๋ขอเป็นคนพากย์นะครับ เนื่องจากวันถ่ายเนี่ยคุณแม่ไม่ค่อยสบาย ไม่มีเสียงก็เลยไม่สามารถพูดได้ แต่นี่เรามาดูกัน เราสั่งเป็นเนื้อหม้อไฟมานะครับ โอ้โห อร่อย มากมาก อันนี้ คุณแม่เจนนี่กำลังเขี่ยให้ดูว่าในในนี้มีอะไรบ้าง นี่มีมีผ้าคีริ้วด้วยนะ นานๆจะเจอที ปกติก็จะเห็นแต่เนื้อตุ๋นลูกชิ้นอะไรเงี้ย แต่เนื้อตุ๋นนี่นิ่มมากครับ อันนี้พ่อเอ๋ชอบ แล้วก็มีอะไรอีกนะ นี่นี่ผ้าคีริ้วนะครับ พูดถูกหรือเปล่า อร่อยมาก ไม่ค่อยเจอตั้งนานมากแล้วนะฮะ ร้านเนื้อตุ๋นนี่คุณพ่อเอ๋พยายามหาหลายๆร้านในกรุงเทพที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ ยังหาร้านอร่อยๆไม่เจอ วันนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ มาเจออยู่บนเซ็นทรัล บนห้าง central world อันนี้มีเอ็นแก้วด้วย อ๋อ อันเนี้ยเอ็นแก้วอร่อยมากๆ แล้วก็มีเนื้อสดเนื้อตุ๋น นี่คุณแม่เจนนี่เริ่มทานแล้วนะฮะ บอกก่อนว่าตอนนี้เขามีน้ำจิ้มให้สองแบบนะฮะ เป็นเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วอันนึง แล้วก็น้ำจิ้มซีอิ๊วอันนึง คุณแม่ก็ขอลองทานก่อน ทานเข้าไปแล้ว คุณแม่บอกว่า อืม อร่อยมากๆ ไม่ได้กินเนื้ออร่อยอย่างนี้มานานมากแล้วนะ เนื้อตุ๋นนิ่มมาก กินพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนี่ โอ้ อร่อยเต็มปากเลย <laughs> แล้วมีอะไรอีกนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ร้าน เนื้อตุ๋นอร่อยๆ แจ้งมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับ พ่อเอ๋จะตามไปทาน เพราะว่าเป็นของโปรดเลย แต่หาทานยากมาก เพราะแถวบ้านมีแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อหมูทั้งนั้นเลย หาเนื้อเนื้อวัวยากมาก อันนี้ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นน่าน่าทานเหมือนกัน เดี๋ยวคุณแม่จะลองเอาไปจิ้มกับอีกหนึ่งซอส อันนี้จะเป็นคล้ายๆซอสซีอิ๊วหวานนะครับ ก็ลองดูว่าจะอร่อยขนาดไหน นะคุณแม่บอกว่า อร่อยครับ ทั้งตัวลูกชิ้นเนื้อที่เป็นแบบเนื้อจริงๆ ไม่มีแป้งปนสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในในส่วนของน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วเนี่ย ก็ถือว่าอร่อยพอตัวเลย กินกันอร่อยอร่อยมาก ใครมา Central world นะฮะ Central world ชั้นเจ็ดพ่อเอ๋ไม่ได้มาหลายปีแล้ว มีร้านอาหารเปิดใหม่ค่อนข้างหลายๆร้าน โดยอย่างร้านเก่านี่ก็ปิดไปหลายหลายร้านเหมือนกัน แต่ว่าก็มีร้านใหม่ๆ ชื่อแปลกๆขึ้นมา อันนี้เทพนครก็เป็นหนึ่งในร้านใหม่ที่พ่อเอ๋เพิ่งเคยมานะครับ ถือว่า เป็น ร้านที่ตอบสนองความต้องการคนแถวนี้ได้ดี นี่ครับเนื้อเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วนะฮะ น่าจะเป็นเอ็นเนาะ โอ้อร่อยครับ อืม คุณแม่เนี่ยชอบมากเลย เพราะว่าตอนอยู่จันทร์เนี่ยก็หาร้านเนื้อยากมาก เพราะคนจันทร์ไม่ค่อยทานเนื้อกัน ส่วนมากทานแต่หมู เพราะเพราะงั้นเนื้อตุ๋นพวกนี้หาหายากมาก ถึงจะมีอยู่บางร้านก็ราคาค่อนข้างสูงครับ อันนี้ราคาโอเค แล้วก็ อืม อร่อยต่างหาก ใครมาที่ Central world นะครับ คุณพ่อก็แนะนำแนะนำให้มาเลย อยู่ชั้นเจ็ดขึ้นมาเลยครับ อยู่ชั้นเดียวกับโรงหนังนะครับ โอเค สุดยอดครับ ขอบคุณแม่เจนนี่ขอ confirm อันนี้เราก็มาดูครับ โห กินกันหมดเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเนื้อเลยแม้แต่นิดเดียว เออ ด้านข้างๆนี่ก็มีกากหมูด้วยนะครับ อร่อย กินเล่นอร่อยมาก ยังไงก็ฝากช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องกับคุณแม่เจนนี่ ในช่อง JanyGoRound ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปทานที่อื่นต่อ สวัสดีครับ